การดำเนินการของพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติสำรวจการกักตุนโภคภัณฑ์พุทธศักราช 2497 นอกจากการดำเนินการสำรวจตรวจสอบการกักตุนโภคภัณฑ์และบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนั้น การดำเนินการสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจให้กับเจ้าของหรือผู้ครอบครองสินค้าให้ทราบและตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการกักตุนโภคภัณฑ์ซึ่งจะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนและสร้างความเสียหายต่อสังคมโดยรวมก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญที่จะสร้างความเข้าใจและร่วมมือกันระหว่างผู้ประกอบการภาครัฐและประชาชน โดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะประธานคณะกรรมการสำรวจการกักตุนโภคภัณฑ์ได้กำชับให้ทุกจังหวัดและกรุงเทพมหานครลงพื้นที่เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนและผู้ประกอบการไม่ให้มีการกักตุนสินค้ารวมถึงการใช้มาตรการด้านการข่าวในการเข้าถึงตัวผู้กระทำความผิดที่กักตุนสินค้าและดำเนินการตามระเบียบกฎหมายอย่างเคร่งครัด
ต้องยอมรับว่ามีบ้างนะครับมีผู้ประกอบการ บางรายหรือกลุ่มบุคคลบางกลุ่มเนี่ยก็ฉวยโอกาสในสถานการณ์อย่างนี้เรามีการกักตุนสินค้าแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยทางจังหวัดนะครับเราได้ระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจทางปกครองหรือว่าทางพาณิชย์จังหวัดแล้วก็ส่วนราชการต่างๆก็มีการเข้มงวดกวดขันไม่มีการกักตุนหรือว่าขนย้ายสินค้าเหล่านี้ไปไหนต้องแจ้งให้ทางราชการทราบ
ท่านดร.พินิจบุญเลิศผู้ว่าการจังหวัดปทุมธานีให้ความสำคัญกับเรื่องนี้แล้วก็เน้นย้ำให้ทุกพื้นที่นั้นได้ ปฏิบัติอย่าให้มีการกักตุนสินค้าทางอำเภอลำลูกกาของเราก็ได้นำมาปฏิบัติอย่างเต็มที่โดยทำความเข้าใจกับยังเน้นย้ำไปยังผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำท้องที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับได้สร้างความเข้าใจแล้วก็ประชาสัมพันธ์เพื่อจะให้พวกเรานั้นได้ช่วยกันฝ่าฟันวิกฤตแล้วก็ไม่มีการเอารัดเอาเปรียบ
ทางเราเนี่ยก็ไม่เคยกักตุนอยู่แล้วเพราะเราก็ขายปกติแล้วก็มีการรายงานสต็อกรายงานอะไรให้กับเจ้าหน้าที่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว
การสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับผู้ประกอบการทำให้เกิดความร่วมมือในการดำเนินการตามกฎหมายและสร้างความตระหนักรู้ถึงผลกระทบกับประชาชนรวมถึงเป็นการป้องปรามการกระทำผิดที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ร้องเรียนหรือแจ้งเบาะแสการกักตุนโภคภัณฑ์ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอหรือสายด่วนศูนย์ดำรงธรรม 1567 กระทรวงมหาดไทยบำบัดทุกข์บำรุงสุข